มาเรื่องราวของละคร
ละคร
ละครของเรานี่เอาให้แบบเหมาะเหม็งเลยละครช่องเจ็ดนี่มีหลากหลายเรื่องมาก
หลายรสชาติ
แล้วก็ท็อปฮิตยอดนิยมอยู่หลายเรื่องทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็จะจับเรื่องของเราให้เป็นละครแบบช่องเจ็ดบ้าง ชิงรักหักสวาทแย่งชิงมรดกกันกว่าจะได้มรดกนี่โหลุ้น
โอ้โห
แม่นางร้ายร้ายเหลือ
เกิดเรื่องมากมาย
เกิดเรื่องเยอะแยะมากมายค่ำคืนนี้เลยเป็นมรดกรัก
อุ้ย
แต่ยังไม่จบนะเพราะว่ามีต่อนิดนึงเป็นมรดกรักหักดังกรอบเฉลย
ยังไม่จบอีก
เอาใหม่ๆ เอาใหม่ๆเดี๋ยวสิอันนี้มันเก่าจัดแล้วอ่ะเอาใหม่ๆใหม่ สวัสดีค่ะสำหรับรายการต่อจากนี้ไปนะคะท่านจะได้พบกับรายการชิงร้อยชิงล้านชาชาชาจบแล้วพบกับรายการกอล์ฟทิปสำหรับวันนี้ดิฉันส้มเช้งสามช่าขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.
เก็บจอเลยเก็บจอเลย เก็บจอเลย
นี่นางผักบุ้ง เธอจะสวยอะไรนักหนาเนี่ยฮะแล้วการแต่งตัวของเธอฉันบอกกี่ครั้งแล้วฮะเป็นคนสนิทของฉันน่ะแต่งตัวให้มันดูดีเวลาออกงานสังคมจะได้ไม่อายเขาฮะ
ก็หนูไม่มีเงินนี่คะ
อุ้ยตายพูดได้เดี๋ยวตบปาก ดูพูดไม่มีเงินอยู่กับฉันมากี่ปีแล้วยะไม่พอใช้ได้ไงเดือนละ1,200เนี่ย โอทีฉันก็ให้ชั่วโมงละ10 บาท แล้วกลางค่ำกลางคืนอย่าออกเที่ยวนะฉันตีตายเลยนะ เมื่อคืนไปทำอะไรต่อข้าวสารนะฮะ
หนูไปหาฝรั่งค่ะ
โอ้ยมันนอก จะหาฝรั่งทำไมไม่ไปตลาดสี่มุมเมือง
หนูไม่ได้หมายถึงฝรั่งที่ไปตลาดค่ะฝรั่งที่เป็นผู้ชายเนี่ย man and handsome
อยู่กับฉันต้องแต่งตัวให้ดูดีต้องทำดีไว้รู้ไหมเป็นคนสนิทของฉันและบ้านหลังเนี้ยอีกหน่อยก็จะเป็นของฉันแล้ว ถ้าฉันได้มรดกเมื่อไหร่แล้วก็เธอสบาย
เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
เหมือนเดิม หญิงเล็กไปไหนเนี่ยฮะ ทุกทีเลยต้องให้แม่มารอ แม่ไม่ชอบเลยหญิงเล็ก
คุณแม่คะ
นี่หญิงเล็ก นี่แม่มารอหญิงตั้งนานแล้วทำไมหญิงไม่ออกมาหาแม่ล่ะฮะ
อึดอัดไหมคะคุณแม่คะ
โหหญิงเล็กแม่อาภัพดูซิเกิดมาหน้าอกหน้าใจ หายใจไม่ค่อยออก
ขนมาจะเยอะเลย
จ้ะ
แม่ขาหญิงเล็กไม่ยอมนะหญิงเล็กเป็นอะไรเหรอคะ
นี่ ฉันบอกเธอตั้งหลายครั้งแล้วเวลาฉันคุยกับลูกสาวฉันอย่าสะ
ขออีกทีแม่ขออีกที กรอให้ดูหน่อย
โอ้ยกอ เขาเรียกเพล
รีไว
โอ้รีวาย ฉันบอกกี่ครั้งแล้วเวลาคุยกับหญิงเล็กอะฮะอย่าเล่นหางเสียงเข้าใจไหม
เล่นขึ้นมา
เหมือนมันจะสนุกของมัน
มันไส้
นี่แล้วท่านปู่เป็นไงบ้างเนี่ยฮะ
ป่วยคุณปู่จะเป็นจะตายเข้ากันอยู่แล้วตอนนี้หายใจพะงาบพะงาบอยู่ดูดิป่วยมาตั้งกี่ปีแล้วไม่ยอมตายสักทีถ้าตายสมบัติจะได้หญิงจะได้ได้สักที
แม่รู้แล้วลูกหญิงต้องเอาใจท่านปู่ไว้นี่อย่าลืมนะเอาใจท่านปู่เชื่อแม่สิหญิง หญิงต้องเชื่อแม่นะ
แหมคุณแม่ก็ มารักเป็นห่วงเลยตอนนี้ล่ะได้เลยทีคุณแม่อย่างนี้ทุกทีเลยนะ
เฮ้ย
อ้าวคุณผู้ชมครับคุยกันอยู่ดีๆแล้วลูกกอล์ฟปริศนาเนี่ยมันลอยมาจากไหนล่ะเนี่ย อ้าวมีการมาวัดระยะกันด้วยครับ
กี่หลาล่ะ
แล้วก็ไปไม่สนใจคุณหญิงแม่สักตีด
แม่งงมากเลยสนามกอล์ฟอยู่ข้างบ้านเหรอ
กำลังงงๆมาอีกลูกแล้วครับ โอ้โหคราวนี้ท่าทางลูกใหญ่ครับคุณหญิงแม่เริ่มกังวล ยังไม่ยอมลงสักทีครับ
พอแล้วมั้ง เหมือนมันจะสนุกนะต่อมเนี่ย
คนนี้เป็นนักดนตรีประจำบ้านนี้ครับจ้างมาพิเศษและตกลงลูกกอล์ฟนะมันเป็นอะไรกันแน่จะมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าต้องติดตามแล้ว
เป็นไปไม่ได้หรอก
ดูสิชายน้อยจบประแจงคุณปู่จะตาย
เจ้าคุณปู่ตื่นตั้งเนี่ย
อ้าวจะไม่รู้เหรอคะคุณแม่คะ
ตื่นแล้วหนูได้กลิ่นแล้วค่ะคงตื่นแล้วค่ะ
ทำตัวดีๆนะลูกนะ
ตอนนี้คุณท่านก็ เริ่มมีสติแล้วครับ
แล้วทำอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ทำอะไรท่าน
สายน้ำเกลือครับ
น้ำเกลือบ้าไปให้ทางสมอง
ก็คือตอนที่เราได้
ไป เจ้าคุณปู่
แล้วก็
พูดเรื่องสมบัติไหม
ตอนนี้เราได้ผ่าสมองแล้วก็เอาสมองทิ้งไปหมดแล้ว ข้างในเราใช้ยัดนุ่นเอาครับ
โอ้ตายนี่ถามจริงเถอะ
ครับ
คุณปู่พูดถึงเรื่องมรดกไหมพินัยกรรมอ่ะ
อ๋อท่านก็พูดอยู่นะครับ
พูดจริงเหรอ อาการแบบนี้ท่านเป็นบ่อยไหม
ท่านจะมีอารมณ์เพ้อเป็นชั่วพักชั่วครู่ครับ
ปู่คะ คุณปู่จำหญิงเล็กได้ไหมคะ คุณปู่
เอาใจไว้ลูกเอาใจปู่ไว้
บอกตามตรงนะคุณปู่อะ จำได้ปะ อ้าว หญิงเล็กหญิงเล็กหญิงเล็กที่ตอนเล็กๆ
เดี๋ยว ถามจริงเหอะ
ครับ
ใครเขาให้น้ำเกลือทางเนี้ย
คือตอนนี้
ปู่สำลัก
สุภาพของท่าน คุณหญิงอะไรฮะ
หญิงอูน
อ๋อ นี่คนรวยหรือคนบ้าครับเนี่ย
คนรวยลูกสาวเจ้าคุณปู่
เหรอครับคุณพ่อ ขอโทษครับ
เธอก็รู้ฉันเพิ่งทำมา
ไม่รู้ว่าทำซิลิโคนมาครับ
เอาเล่นสแตกข้างๆ แล้วจะเหลือไว้ทำไมเป็นหนอนแรกเนี่ยโอ้ เอาซะผอมเถอะ นี่
ครับ
เจ้าคุณปู่พูดเรื่องพินัยกรรมไหมแล้วนี่ พูดถึงชายน้อยไหม
ก็
ฮะ
สำหรับเรื่องพินัยกรรมเจ้าคุณปู่
นี่แยกไม่ออกอันไหนปู่อันไหนชายน้อยเนี่ย
คุณปู่จะตายวันนี้พรุ่งนี้แล้วคุณปู่ยกสมบัติให้หญิงเถอะ
เหรอครับ
ปู่
ปู่จะพูดอะไรอ่ะ
ปู่พูดอะไรอ่ะ
ปู่พูดอะไรอ่ะ
ยกหญิงเล็กค่ะ
เมื่อกี้ถามว่าไงนะฮะ
ปู่พูดอะไร
เนี่ยผมจะถามคุณ
พ่อปู่พูดกับคุณน่ะ
เขาบอกว่าวันนี้ จิตใจเขาดีเขาจะมาคุยเรื่องพินัยกรรมนะครับ
ลองถามคุณปู่สิในฐานะคนสนิทของปู่
พินัยกรรมหลานๆ โอ้ ขอบใจเองมาก หึงเลยครับ คือทานยาไปอย่างเดียว ตอนนี้อาหารทุกอย่างเราจะให้ทางน้ำเกลือหมด
โอ้
ครับ
ข้างในก็เน่าหมดแล้วดิ
คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้คุณปู่ไม่รับรู้อะไรแต่ว่าอายุจะยืดได้ประมาณสัก10 ปีครับผม
โอ้โห
ถ้าคืออึกอะก็อึก
เข้าไปข้างในจะคุยกันเฉพาะญาติญาติ
อ๋อ
ว่าไงอ่ะ
ก็คุณปู่เขาจะคุยกับญาติๆนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับผม
เอาหัวไปด้วยนะ นี่เรื่องพินัยกรรมมรดกยกให้หญิงเล็กนะ
นั่งคุยนั่งคุยมานั่งคุยนั่งคุยโซฟาดีกว่านั่งคุยโซฟาดีกว่า
อะไรอ่ะ
เกิดคุณปู่มีอาการช็อกนะครับผม
ค่ะ
อันนี้คือเครื่องปั๊มหัวใจนะครับ ครับผม อันนี้เป็นหัวจ่ายดีเซล
มันใหญ่
เครื่องปั๊มนี่เครื่องล้างจาน
เครื่องปั๊มนะครับผม เวลาเจ้าคุณปู่มีอาการช็อกนะครับผม
เก็บไว้
ครับ
ชายน้อย
โอ้
โอ้ยคนดีๆคนดีๆก็ไม่ให้ถือ
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็หนูรับรู้หมดเลยนะ
รับรู้หมดแล้วครับผมกลับก่อนแล้วครับผมพอจะมีค่ารถสัก20 บาทไหมครับ
เดี๋ยวรถไปส่ง
งานก็มีเงินเดือน
บอกให้เด็กขับจักรยานไปส่งนะปากซอย
คุณปู่คะถ้าจะคุยเรื่องมรดกก่อนเราไปนั่งคุยที่โซฟาดีกว่าไหมคะ
ปล่อยไปเถอะ ปล่อยคุณปู่ไป เราไม่นั่งรอ
อ้าว
มานี่ชายน้อย
คุณแม่ว่าเราจะได้สมบัติไหมคะ
แกจะตายอยู่แล้วยังหวงสมบัติอยู่นั่นแหละ ดูที่มันจะมาได้ไหม
ฝึกไว้ฝึกไว้เด็กหน่อยเผื่อจะใช้
เดี๋ยวถีบไปนู่น
ว่าไงปู่เรื่องพินัยกรรมอ่ะ
ฉันเตรียมไว้หมดแล้ว
ว้ายอยู่ไหนอะปู่
ไม่รู้
ไม่รู้จะได้ยังไงล่ะ แล้วบ้านหลังเนี้ย
ชายน้อย
ครับคุณปู่ ว่าเลยนะ
ครับคุณปู่ ทีนี้ ถึงเวลาเขากับมันแล้ว ชายน้อย
ครับ
ถ้าปู่เป็นอะไรไป
เมื่อกี้ยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะ ก็หายไวนะ
ชายน้อยจะร้องไห้ไหมลูก
ไม่ร้องครับ
ดีมากอย่างที่ปู่เคยบอก ถ้าปู่ตาย ชายน้อยทำไมถึงไม่ร้องไห้
ก็ไม่มีน้ำตา
ปู่ผิดหวังกับมาก
ก็ปู่นัดแบบนึงพูดอีกแบบนึง
วันนี้ก็คงจะได้รู้ว่าใครจะเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้
คุณปู่ถ้าอย่างนี้โทรหาทนายเลยไหมคะ
ชายน้อย
ครับ
หยิบโทรศัพท์มาอย่า ฉันใช้ชายน้อย ยังไงก็ไม่เหมือนง่อยเหมือนติดยังไงไม่รู้
คนดีๆก็ไม่เรียก
ต่อเบอร์ทนายสิชายน้อยจำได้ไหม081
081
40 คูณ 40
เฮ้ย
ไม่ใช่หวยปู่
กด
ไม่หาเบอร์โทรทนายอ่ะ
อันนี้ดิ
ครับ
ให้ปู่คุยสิ
ฮัลโหล คุณปู่อภิรมย์เดโช ค่ะคุณปู่ใช่ค่ะคุณปู่ อะไรคะคุณปู่
มันเที่ยว
เร็ว
ค่ะ ค่ะคุณปู่เชิญคุณทนาย คุณปู่ไอ้แกคุณปู่อ่ะ คุณทนายคะคุณปู่เชิญที่บ้านค่ะ อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ
มาไหมลูก
คุณทนายรออยู่หน้าประตูค่ะ
ไปรับมาเร็ว
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
พี่
ขอโทษแล้วก็มาช้า
ไม่ไปเดินอ้อมนู่นน่ะ มันที่นอนนั่นน่ะ
เอาละครับ ก็วันนี้
กำลังรอกันอยู่นี่ญาติๆกำลังรออยู่
ครับ
เปิดเลยค่ะ
เปิดเลย
ครับผม
เปิดเลยค่ะ
คือ ทางโรงพยาบาลเขาสั่งมานะฮะว่าอย่ามีเรื่องแรงกระทบกระเทือนใจท่านนะครับผมแล้วก็ควรจะให้เกียรติท่านด้วย
อย่าให้ท่านกระทบกระเทือนใจนะ
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยหญิงเล็ก อ้าวเฮ้ย
ทำไมฉีก
ไปฉีกบ้าอะไรอย่างนี้อ่ะ ไม่เปิดซองเนี่ย
ก็ยังไงก็ฉีกมาอย่างนี้ไงเนี่ย
อ๋อ อ้าว
ผมรีบอ่านแล้วก็รีบกลับนะครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้น
ต้องรีบไปศาลครับผม
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปศาลไปว่าความเหรอครับ
เปล่าครับไปทรงครับ
ไปทรง
พินัยกรรมฉบับนี้ ข้าพเจ้า อันนี้ท่านไอหรือว่าสั่งเสียครับเนี่ย
ท่านไอ
ฟัง ข้างในมีแต่นุ่นเลย
คุณปู่เนี่ย
สมบัติพัสถาน ทุกอย่างข้าพเจ้า ซอยพานิชทน13
ที่มีอะไรมั่งอ่ะ
ไปทำไมอ่ะ
นางสาว กุณภา นี่นะฮะ จะได้รับมรดก
ในซอยไม่ได้โทษนะคะ
ทั้งซอยเลยลูกเอ้ย
วินสำล้อ3 คัน
อะไรนะคะ
ข้าพเจ้า
คุณแม่ยังดีคุณแม่
ได้มอบทรัพย์สินต่อไปนี้ให้แก่
แม่แน่ๆ
หญิงอูน
อุ้ยตาย ฉันเองค่ะ
อยู่ซอยไหน
เป็นหุ้นส่วนของบริษัท Workpoint Entertainment จำกัด
บริษัทเนี่ยเขาลูกเลยจะตาย
แม่ลูกเอ้ย
จำนวนทั้งหมด
เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยนับนานด้วย
แม่ตื่นเต้น ขอบคุณค่ะ
คุณหญิงอูนจะได้รับ หุ้น จากบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน เป็นจำนวนทั้งหมด3 หุ้น
อีบ้ายังเดินไปอีก3 หุ้น
ตอนนี้ตกแล้วหุ้น20 กว่าบาทประมาณ26-27 บาท
3 หุ้นนี่ได้เท่าไหร่เนี่ยถ้าขายอ่ะ
3 หุ้น ก็
70 กว่าบาท
ประมาณ70 กว่าบาทนะครับผม
นี่ยังมีอะไรไหมที่เหลือให้ฉันอีกเนี่ย
และสำหรับคฤหาสน์หลังนี้นะครับ
ต้องเป็นของเราลูก ยังไงต้องเป็นของเราทุกสิ่งทุกอย่าง
คฤหาสน์หลังนี้ตัดสินใจแล้วโดยไตร่ตรองทุกขั้นตอน
เอาแล้วลูกเอ้ย
ขอมอบคฤหาสน์หลังนี้ ให้กับ
หญิงเล็ก
ทนายผู้ดูแลสมบัติท่าน
ล้อเล่นมัน
จริงๆครับ
ไหนแล้วมันเขียนที่ไหนอะ
ตอนนี้เขียนที่เนี่ยที่ผมจะขายหมดเลยผมจะขายผมจะทำอู่รถ
ตลาด
ไม่รู้กี่ไร่ทำอู่รถ
ทำฮาเลมเมอะ
สมบัติทุกอย่างข้าพเจ้าจะสร้างเป็นฮาเลมอะไรเลย กำลังดีอยู่แล้วเชียว ทุกอย่างข้าพเจ้าขอมอบให้กับ ชายน้อย
หญิงแม่หญิงได้ไม่ยอมนะชายน้อยจะได้ยังไงอ่ะมันคนพิการอ่ะ
ยังไงแม่ก็ไม่ยอมลูก คุณพ่อ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณพ่อไม่มองเห็นฉันกับลูก คุณพ่อให้ชายน้อยหมดอย่าอยู่เลย
ยิงทำไมเนี่ย
อย่ายิงกู
คุณทนาย
ครับผม
อ่านตอนหลังด้วย
ฟังกันต่อเลยนะครับ ทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่จะเป็นของชายน้อย ชายน้อยพึงจะได้รับก็ต่อเมื่อ ต้องแต่งงานกับ หลานของท่านปู่ ชื่อว่าพอลล่า และเมื่อถึงงานวันแต่งทรัพย์สมบัติถึงจะตกต้องเป็นของชายน้อยตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลด้วย
ตามฤดูกาลได้ไง
ไม่รู้เข้าใจกันดีหมดแล้ว
เห็นไหมอย่างนี้
คุณพ่อทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ แล้วไว้เจอกัน กลับลูก ยกสมบัติให้ชายน้อยแม่ไม่ยอมแน่
คุณปู่ครับ ครับถ้าอย่างนั้นถ้าอยากให้สมบัติมันลงเอยดีแล้วก็ผมจะพาคุณปู่แล้วก็ชายน้อย ไปที่บ้านหนองโคกอีแหบ
อะไรว่าพอลล่าอยู่ที่นั่น
พอลล่าเติบโตที่นั่นผมจะพาคุณปู่ไปครับชายน้อยไป
หยุด ไม่สบายจะฉีดยาให้ลูกเอ้ย อีหลาเอ้ยอีหลา มาช่วยแม่จับควายหน่อยลูกเอ้ย
คุณแม่อะไรคะ
มันไม่ยอมเนี่ยลูกเอ้ยมันป่วยเนี่ยแม่จะฉีดยาให้มันดูสิเนี่ย
ก็ต้นดีๆคุณแม่
อ่ะเดี๋ยวช่วยกันจับนะลูกนะ
คุณแม่ไปดักหลังนี่ฉันดักหน้าอุ้ยตายแล้วคุณแม่
ค่ะ
จับง่ายๆตัวเล็กนี่ควายแคะนี่
วอดลูก
ลูกควายเหรอ
ลูกควายฉีดยากันบาดทะยักกันอะไรบ้างลูกเอ้ยเจ็บไป
ตอนมาคุณแม่
จับแล้วลูกจับ
อ้าวจับได้แล้วคุณแม่
เฉยๆนะฉีดนะนะ
เอาเลย
เฮ้ย มาฉีดนมทำไม ฉีดควายนู่น
หนูก็ป่วยลูกฉีดยากับลูกเดี๋ยว อ้าวดีลูกไป พักผ่อนลูก
นอนข้างนี้
ขยันมาเนาะคราวก่อนก็มาเป็น
คุณป้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เอ๊ะพอจะรู้จักบ้าน ป้าเป้าไหมครับบ้านป้าเป้า
ป้าเป้าลูก
จะบอกแล้วครับว่าคนนี้คือ
อีลา
ชื่อจริงชื่อพอลล่าใช่ไหมครับ
โอ้โห อย่าไปเรียกหรูเรียกหลาเลยลูกเอ้ยชื่อมันนั่นเต็มชื่อพอทีเธอล่า
ผมเจอตัวแล้วครับผม
ปิ๊งกันที่ท่า
เอาละครับ
ทำไมอะลูก
ตอนนี้ท่านคุณปู่นะครับผมซึ่งเป็นเจ้าของคฤหาสน์อยู่ในกรุงเทพมหานคร
ปู่ไหนอะ
ถ้าคุณป้าเป้าคงจะทราบเรื่องดีแล้วครับตอนนี้สมบัติทุกอย่างตกอยู่ชายน้อยและถ้าชายน้อยได้แต่งงานคุณพอลล่าแล้วก็ สมบัติทุกอย่างจะเป็นของคุณพอลล่าและชายน้อยนะครับ
แม่ใครอ่ะ
ครั้งหนึ่งแม่เคยทำงานอยู่บ้านคุณปู่นี่แหละ
ทำไมอะแม่
แล้วแม่ก็
อย่าบอกว่าพลาดอีกแล้วนะ หนูลูกใครอ่ะ หนูลูกใคร
พ่อเองขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างลูก
นึกว่าลูกปู่
แม่ได้คุณปู่แต่แม่ไม่รักดีลูกแม่มาเล่นกับมอไซค์รับจ้าง คุณปู่ต้องทราบก็เลยไล่แม่ออกจากบ้านมา
เมื่อเจอตัวแล้วผมจะโทรเรียกท่านมาเลยนะครับผม
ฉันจะแต่งได้ไงอายุเพิ่ง13 14
โอ้ ถ้าอย่างนั้นผมจะเรียกเจ้าคุณปู่มาคุยเลยนะครับเพราะว่าได้เจอคุณพอลล่าแล้ว
แล้วแต่ท่านนะคะ
แม่ก็จะบอกความจริงสิหนูอยากแต่งงาน
อยากมีผัวลูก อะโทรไปไงคุณเมื่อกี้ถ้าคุณปู่รับเหรอคะ
ครับ
บอกฉันรอแต่งงานอยู่
ฮัลโหล
โอ้ทำไมติดง่ายจัง
ฮัลโหล
คุณปู่เหรอ
อ้าวกินข้าวยังลูก กินข้าวยัง
โทรคุยกับลูกเหรอ
ทานแล้วเหรอคะ อย่าเล่นหิมะมากก็แล้วคะลูกขา
หิมะเลยเล่นที่โคลน
คุณพ่อทำงานอยู่คุณพ่อทำงานอยู่โอเคสวัสดีค่ะบาย
ใครอ่ะ
ลูกสาวครับ
อ๋อคนไหนอ่ะ
คนเดียวนี่แหละ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผมครับครับ
บอกฉันยังอยู่ฉันยังมีชีวิตอยู่
เดี๋ยวจะไปจ่ายให้ครับผมจะไปจ่ายให้
ไม่ใช่ปู่แล้วล่ะ
เมื่อเช้ากี่ถุงครับ3 ถุงนะครับผมแกงป่าด้วยใช่ไหม
โอ้กินแกงป่าด้วย
ครับผมเมียผมก็เอาไป3 ถุงใช่ไหมเดี๋ยวตอนเย็นไปจ่ายให้ครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ
ติดหนี้ยันกับข้าว
นี่กินแกงถุงมาที่บ้าน
ครับผม
โอ้ไม่ทำเองอ่ะ
นี่โทรเบอร์เจ้าคุณปู่แล้วฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ไม่โทรแต่ทีแรก
ก็แหมครอบครัวก่อน
อ๋อเอาครอบครัวไว้ก่อนนะ
ฮัลโหล โอ้
ปู่แล้ว
ครับ โอ้ครับครับ
ทำไมอ่ะ
เงินจะหมดแล้ว
โทรเล่นทั้งหมดเลยทำไงเนี่ย
ยืมได้ยืมได้
มาแล้วครับเจ้าคุณปู่มาแล้วครับผม
จริงเหรอ
ครับผม
แต่งงาน
เดินดีๆเจ้าคุณปู่เดินดีๆ
เอ้าคุณปู่เดินไหวอ่ะ
ตอนแรกไม่เป็นภาระหรอก
ทำไม
เป็นภาระกับมันเนี่ย
ตอนนี้ท่านได้เจอกับภรรยาคนดั้งคนเดิมแล้วครับผมได้เจอหลานพอล่าแล้ว
ใครอ่ะใครอ่ะทนาย
จะต้องแต่งงานกันคนละคนโลกนี่พอลล่า
นี่คือชายน้อย ที่ คุณหนูพอล่าต้องแต่งงานด้วยคงจะเหนื่อยทั้งชีวิต
โอ้โห สภาพขนาดเหนื่อยแล้วล่ะ
ต้องทำเองหมดทุกอย่าง
แต่งก็แต่งทำพิธีตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เลยครับ
โอ้ตายแล้ว
แล้วส่งเข้าหอก็หลังกองฟางนี่แหละครับ เอาประรำพิธีมา
มา
มาประรำพิธีมา
แล้วในที่สุดทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันแหม่ช่างจบอย่าง happy ending ซะจริงๆ อ้าว แล้วทำไมแขกเรือแต่งตัวแปลกๆอย่างนั้นล่ะครับ มากันทำไมเยอะแยะ
ที่ข้างๆเขามีแข่งกอล์ฟครับ
อ้าว และลูกกอล์ฟปริศนายังตามมาอีก ลูกกอล์ฟปริศนานี้จะบอกเงื่อนงำอะไร แขกเรือเหล่านี้มาทำไม แล้วน้องพอลล่าจะได้แต่งงานกับชายน้อยหรือไม่ แล้วชายน้อยจะได้สมบัติของเจ้าคุณปู่หรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไป
เขามีรายการดีๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ก็มาพัวพันกันหมดเลยทีเดียว
เดี๋ยวมีกัน นะคะ